นิยายเสียงเรื่องเพลิงรักหัวใจเถื่อน ตอนที่สิบหก สนามรัก หลังจากพ้นร่างของศิราและมณีดินแล้ว ภูผาก็อ้าแขนออกแล้วพยักหน้าให้เมียรักที่ยืนนิ่งด้วยน้ำตานองหน้า พิมมาดาเป็นห่วงภูผาสุดหัวใจ หญิงสาวถลาเข้ามาหาอ้อมกอดที่สุดจะคิดถึงและกอดร่างหนาเอาไว้เต็มรัก พี่ภูปลอดภัยดีใช่ไหมคะ ไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนใช่ไหมคะ หญิงสาวดันร่างออกห่างเงยหน้าขึ้นถาม พี่ปวดไปทั้งตัวเลยจ้ะ เอ๊ะ ตรงไหนคะ พี่ภูมีบาดแผลตรงไหนหรือเปล่า พิมมาดาหน้าตาตื่นสำรวจร่างสูงทุกซอกทุกมุมทั้งหน้าและหลังแต่ก็ไม่พบบาดแผลตรงไหนเลย กระถินมองไม่เห็นหรอกจ้ะ เพราะมันอยู่ข้างใน ต้องถอดเสื้อผ้าออกถึงจะเห็น หัวคิ้วของพิมมาดาผูกเป็นปมเข้าหากันและเมื่อเงยหน้าขึ้นสบตาคู่คมกริบที่ฉายแววกลุ้มกลิ่มนั้นมือบางก็ซัดผัวเข้าที่ต้นแขนกำยำของภูผาเต็มแรง โอ๊ย นี่กระถินตีพี่ทำไม ชายหนุ่มแกล้งโอดครวญแต่แววตานั้นกลับแพรวพราวหน้าหยิกซ้ำ และปลายเล็บคมก็หยิกหมับเข้าที่ต้นแขนกำยำมันน่าจะโดนมากกว่านี้อีกค่ะทำมาเป็นพูดเล่นอยู่ได้รู้ไหมคะว่ากระถินเป็นห่วงแค่ไหน รู้อย่างนี้ไม่นั่งเป็นห่วงอยู่หรอกค่ะน่าจะตายตายไปให้รู้แล้วรู้รอดซะ พิมมาดาบอกตวัดตาเขียวปาดควางค้อนใส่ร่างสูง โธ่กระถินจ๋าถ้าพี่ตายไปจริงๆกระถินก็ต้องร้องไห้ขี้มูกโป่งอยู่คนเดียวสิจ๊ะ ภูผารวบร่างบางอรชรเข้ามากอดแนบแน่น แต่ไม่วายหัวเราะเบาๆในลำคอ แน่ใจหรอคะว่ากระถินจะร้องไห้ หญิงสาวแกล้งกลับได้ผลใบหน้าคมซีดลงทันตาแต่ก็เพียงชั่วแวบเดียวเท่านั้น ขนาดพี่ยังไม่ตายเมื่อกี้ พี่ยังเห็นกระถินร้องไห้อยู่เลย เชอะกระถินไม่พูดด้วยแล้ว พิมมาดาผลักร่างหนาให้พ้นตัวแต่กลับถูกรัดเข้ามาราวกับงูเหลือมรัดเหยื่อ จะไปไหนล่ะอยากไปน้ำตกอีกไหม วันนี้ไม่มีตัวมารมาผจญแล้วเราคงได้เที่ยวกันอย่างสนุกสุดเหวี่ยง ภูผาซุกจมูกโด่งลงที่ลำคอระหง ไปสิคะกระถินอยากไปเล่นน้ำอยู่พอดีเลย ภูผาเงยหน้าขึ้นส่งยิ้มตาพราวให้กับพิมมาดาและเดินเข้าไปในห้องหยิบชุดของทั้งสองคนออกมาจากตู้คนละชุดใส่กระเป๋าเป้ใบย่อมก่อนจะเดินออกมาจูงมือบางให้เดินตามออกไป พิมมาดาหลุบตาลงมองมือใหญ่ที่จับจูงมือของเธออย่างอบอุ่นเพียงชั่วเวลาไม่กี่ชั่วโมงที่ห่างหายจากมือนี้เธอก็โหยหาจนมันบอกไม่ถูกความอบอุ่นที่ไม่เคยได้รับจากใครหลังจากที่พ่อและแม่เสียชีวิตก็ถูกเติมเต็มด้วยความรักของคนร่างสูงเจ้าของมือใหญ่ที่เดินนำหน้าหากขาดเขาไปอีกคนหญิงสาวก็ไม่รู้จะอยู่ได้ยังไงเธอขอมอบชีวิตและหัวใจให้ภูผาเป็นผู้ดูแลตราบจนชีวิตจะหาไม่ มือเล็กกระชับมือใหญ่ตอบและได้รอยยิ้มจากเจ้าของหัวใจที่หันกลับมาส่งยิ้มให้อย่างอ่อนหวานพิมมาดายิ้มตอบกลับไปจนหวานหยดและเร่งฝีเท้าก้าวตามแรงจูงนั้นอย่างรวดเร็วภูผากระตุกเจ้าสายฟ้าไปตามทางเดิมที่พาเมียรักไปเมื่อวันแต่งงานวันนี้บรรยากาศเงียบเชียบเสียงจิ้งหรีดเรไรร้องระงมต่างจากวันนั้นโดยสิ้นเชิงพอใกล้ถึงลำธารทั้งสองก็เห็นหิ่งห้อยบินกันให้ควักเปล่งแสงเรียกหาคู่ให้มาพอดรักกันคืนนี้มีหิ่งห้อยมากกว่าคืนนั้นนะคะ หิ่งห้อยมันมาพอดรักกัน ก็เหมือนเรานี่แหละจ้ะ อ้าว เรามาพอดรักกันเหรอคะ ว่า นึกว่าจะพามาเล่นน้ำในลำธารซะอีกพิมมาดากระเซ้ากระถินไม่เห็นใจพี่บ้างเหรอจ๊ะ พี่คิดถึงแทบขาดใจอยากจะรักกระถินจะแย่อยู่แล้วภูผาหยุดเจ้าสายฟ้า และหอมแก้มนวลฟอดใหญ่จนชื่นใจ พิมมาดาหัวเราะเบาๆอย่างชอบใจและเบี่ยงหน้าหนีหลบหนวดเคราที่เริ่มขึ้นเขียวบนใบหน้าคมเธอไม่ได้เจ็บแต่จักกะจี้มากกว่า ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูหลักฐานที่มันฟ้องสิจ๊ะภูผาจับมือบางอ้อมมาด้านหลังแล้ววางลงบนความร้อนเผาที่เปลี่ยนรูปร่างอย่างรวดเร็วพี่ภูขา กระถินว่าให้เจ้าสายฟ้าเดินไปถึงลำธารเร็วๆดีกว่าค่ะเพราะถ้าอยู่บนนี้มันคงไม่สะดวกได้จ้ะทูลหัวภูผาตอบเสียงแผ่วก่อนจะกระตุ้นเจ้าสายฟ้าให้เดินออกไป ยังลำธารตามความต้องการของเมียรักและความพอใจยิ่งยวดของตัวเองเมื่อถึงลำธารภูผาก็อุ้มร่างบางลงมาประทับจูบดูดดื่มตามความเรียกร้องทันทีร่างสองร่างโอบกอดกันแนบชิดท่ามกลางหมู่ของหิ่งห้อยที่บินวนรอบๆร่างกายทั้งคู่ พี่ภูขา กระถินอยากอาบน้ำนะคะกระถินเหนียวตัวจะแย่อดทนหน่อยนะคะที่รักพิมมาดาบอกส่งรอยยิ้มยั่วยวนให้กับภูผาและเดินลงไปยังลำธารเล็กๆเรียกให้ภูผาต้องก้มลงทำท่าจะถอดเสื้อผ้าออกพิมมาดาเดินอ้อมโขดหินไปจนถึงแอ่งน้ำใสแจ๋วแสงจันทร์ที่สาดส่องกระทบผิวน้ำงดงามจนตื่นตาตื่นใจ ร่างกายของเธอแหวกว่ายในสายน้ำที่ลึกแค่เอวบาง หล่อนรู้สึกสดชื่นขึ้นมาบ้างบาดแผลที่เท้าก็หายดีแล้ว พิมมาดาจึงไม่ต้องกังวลอะไรอีกต่อไปหญิงสาวแหวกว่ายราวกับเป็นนางเงือกแสนสวยปล่อยให้ร่างที่ยังไม่ได้ลงน้ำต้องมองตาปลอยความงดงามของร่างกายสาวอาบชโลมไปด้วยสายน้ำและทาบทับด้วยแสงจันทร์ทำให้ชายหนุ่มแทบลืมหายใจมือหนายกขึ้นแตะตรงที่ตั้งของหัวใจ รับรู้ถึงการเต้นรัวเพราะความตื่นเต้นไอ้ภูแกอย่าตื่นเต้นจนทำอะไรไม่ถูกสิเว้ยเสียเชิงชายหมดภูผาสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆและตั้งสติให้ได้ก่อนจะกระโจนพรวดลงไปในแอ่งน้ำพิมมาดาหันมามองร่างหนาที่ดำผุดดำว่ายในน้ำตื้นเข้ามาหาอย่างรวดเร็วหญิงสาวว่ายหนีไม่ยอมให้ชายหนุ่มถึงตัวง่ายๆคิดว่าจะหนีพ้นเหรอมาให้กินซะดีๆพี่ภูจะกินกระถินแทนข้าวหรอคะไม่อิ่มหรอกมั้งใช่คงไม่อิ่มเพราะไม่ว่าพี่จะกินกระถินกี่ครั้งพี่ก็ไม่เคยอิ่มเลยสักครั้งเหมือนกันเลยค่ะกระถินก็ไม่เคยกินพี่ภูอิ่มเลยสักครั้งถ้อยคำเย้ายวนใจนั้นทำให้ภูผาส่งเสียงในลำคอเขาก้มลงไปจูบเธออย่างแผ่วเบาและหวานชื่นภูผาเหลือบตามองหาที่เหมาะและสะดุดที่ก้อนหินใหญ่ก้อนหนึ่งเขาพาร่างระหงเดินเข้าไปทั้งที่ยังอุ้มเธออยู่ และวางร่างบางให้เอนราบไปกับพื้นลื่นๆและเย็นของก้อนหินทันทีที่แผ่นหลังสัมผัสความเย็นเฉียบพิมมาดาก็ผวาขึ้นก่อนจะผ่อนร่างลงอีกครั้งภูผากระตุกรอยยิ้มเอ็นดูในความกากันของพิมมาดาแต่เมื่อสาวหวานแปรเปลี่ยนเป็นสาวร้อนเช่นนี้เขาก็นึกพอใจมากมายชายหนุ่มกวาดตามองสำรวจไปรอบๆด้วยความเคยชินอีกครั้งพี่ภูมองหาอะไรเหรอคะพี่กำลังมองดูว่ามีใครดูเราอยู่หรือเปล่าใครจะแอบดูก็ช่างสิคะไม่ต้องสนใจหรอกค่ะ อีกครั้งที่ภูผาต้องมองจ้องเข้าไปในดวงตาคู่สวยอย่างแปลกใจแต่เขาก็ไม่เห็นความผิดปกติอันใดในนั้นแม่สาวแรงสูงภูผาบอกก้มลงมาจูบเธออีกครั้งหวังว่ากลับไปคราวนี้จะมีนายหัวน้อยติดท้องกระถินไปด้วยนะจ๊ะ ถ้าเป็นนายหญิงน้อยแทนล่ะคะจะเป็นหญิงหรือเป็นชายพี่ก็รักทุกคนละจ้ะขอแค่เป็นลูกของพี่กับกระถินก็พอขอบคุณนะคะที่รักกระถินพี่ก็ต้องขอบคุณกระถินที่รักพี่พรุ่งนี้เราไปอำเภอด้วยกันนะจ๊ะเอ๊ะไปทำไมล่ะคะ อ้าว ก็ไปจดทะเบียนสมรสกับพี่ไง หรือว่าไม่อยากเป็นเมียพี่อย่างถูกต้องตามกฎหมาย พิมมาดาไม่ตอบ แต่ผงกศีรษะขึ้น จูบปากหนาที่แสนรัก มีคุณสามีดีขนาดนี้ คงต้องให้รางวัลแล้วล่ะมั้งคะ ยินดีรับเป็นอย่างยิ่งจ้ะ ภูผาตอบ และอุ้มร่างบางลงไปในน้ำ จากนั้นบทรักอันร้อนแรงจนน้ำเย็นๆกลายเป็นน้ำอุ่นก็เริ่มขึ้น กว่าทั้งคู่จะหมดแรง พอแลกเปลี่ยนบทรักก็กินเวลาไปหลายชั่วโมง เกือบรุ่งสางที่ทั้งคู่ควบเจ้าสายฟ้ากลับมาบ้านใหญ่แห่งเหมืองชัยเชษฐ์